หลีกไม่พ้นจนกลายเป็นว่าเกิดมาแบกของหนักนะ ภาราหเวปัญจขันธาขันธ์ทั้งห้าภาระหนักเน้อ รู้ไว้เสียแต่เดี๋ยวนี้ว่าถ้าโง่กับมันนั้นมันเป็นของหนัก คือไปถือไว้เป็นของหนัก ดังบทว่าภาราทานังทุกขังโลเก แบกถือของหนักก็เป็นความทุกข์ในโลก ในโลกมีการแบกถือของหนักแล้วก็เป็นความทุกข์อยู่ในโลก ไม่เกี่ยวกับเหนือโลก ในโลกหรือใต้โลกนี่แบกของหนักเพราะมันไม่รู้ สิ่งที่ยั่วให้แบกให้ยึดก็คือขันธ์ทั้งห้านั่นเองไม่มีอะไร มากไปกว่านี้ยั่วมากไปกว่านี้หลอกมากไปกว่านี้ไม่มี ขันธ์ห้ารู้จักมันไว้เถอะ ที่รวมกันแล้วเป็นสิ่งที่เรียกว่าชีวิต แยกกันเป็นห้าส่วนเป็นของห้าเป็นขันธ์ห้ารวมกันก็เป็นชีวิตมันก็เป็นของหนัก เพราะแบก มันแบกตัวชีวิตนั้นไว้ ตลอดเวลา เดี๋ยวก็แบกในแง่ของรูปของร่างกายบริหารกันไปเถอะ เดี๋ยวก็แบกในรูปของเวทนาโลดเต้นไปเถอะสุขทุกข์นะ เดี๋ยวก็แบกในรูปของสัญญาหมายมั่นหมายมั่นหมายมั่นเครียดครัดเป็นไป สังขารก็คิดนึกไปปรุงแต่งไป วิญญาณก็กระโดดไปกระโดดมาทางตาทีทางหูทีทางจมูกทีทางลิ้นที ทางกายทีทางจิตทีเขาเหมือนกับลิง กระโดดไปต้นนั่นต้นนี้ต้นโน้นทั่วป่า ล้วนแต่สร้างปัญหาทั้งนั้น รู้ไว้ดีไหม หรือว่ามันเป็นความรู้ที่คร่ำครึครึคระพ้นสมัย ถ้าคุณคิดอย่างนั้นก็ตามใจก็ได้เหมือนกันนะครึคระพ้นสมัยไม่รู้ไม่เรียนกับมันนะ แต่เดี๋ยวนี้เรามาเรียน บวชแล้วเรียนแล้วท่องอยู่ทุกวันแล้วก็ไม่รู้ว่าเป็นอะไร น่าสงสารหนักขึ้นไปอีก ภาราทานังทุกขังโลเก แบกถือของหนักเป็นทุกข์ในโลก ภารานิเคปนังสุขัง วางลงเสียวางของหนักลงเสียเป็นความสุข นิขิปิตวาครุงภารังอัญญังภารังอนาทิยะท่านวางได้แล้วอย่างโง่ปรุงอันอื่นขึ้นมาถือไว้อีก เผลอแวบเดียวจิตก็ไปจับเอาอันอื่นไปปรุงอันอื่นขึ้นมาถือไว้อีก มันก็กลายเป็น หยิบวางหยิบวางหยิบวางก็เหมือนกันนะ มันก็มีความทุกข์หยิบวางหยิบวาง ลงลงแล้วหยิบขึ้นมาใส่อีกลงลงแล้วหยิบขึ้นมาใส่อีกลงใส่อีก พระ อริยเจ้า นิคิปิตวาครุงภารังอัญญังภารังอนาติยะวางลงแล้วมาหยิบของอื่นขึ้นมาอีก สมูลังตัณหังอปุยหะ ถอนตัณหา ซึ่งเสียได้กระทั่งรากเหง้าของมันรากเหง้าของตัณหาสมูลังพร้อมทั้งรากเหง้าอปุยหะถอนตัณหังซึ่งตัณหาพร้อมทั้งรากเหง้าจะได้ อะไรที่เป็นเหตุให้เกิดตัณหาถอนจะได้ นิชชาโตปรินิพพุตโต หมดหิวเย็นสนิทหมดหิวเย็นสนิท เป็นชีวิตที่ไม่มีความหิวแล้วก็เย็นสนิทเพราะมันไม่มีกิเลส นี่ควรจะรู้ไว้นะ รู้ไว้เถอะมันไม่คร่ำคร่าเครือคระ พ้นสมัยแล้ว ขอให้รู้สึกไอ้คำว่าธรรมะไม่มีเก่า ธรรมะไม่มีเก่ามันธรรมะใหม่ไม่มีเพราะธรรมะมันไม่เคยเก่า ธรรมะมันอย่างนั้นตายตัวอย่างนั้นอยู่เรื่อยไปนี่ขอ ให้รู้ไว้ อีกกี่ล้านปีก็ตามใจกฎเกณฑ์อันนี้ยังอยู่ ธรรมะไม่มีเก่าใครพูดธรรมะใหม่พุทธศาสนาใหม่มันบ้า เพราะธรรมะหรือพุทธศาสนามันไม่มีเก่ามันเก่าไม่ได้มันจะมีของใหม่ก็ไม่ได้ นี่ถ้าเรา มีธรรมะที่ถูกต้องแล้วมันไม่มีเก่ามันใหม่อยู่เสมอ แล้วมันจะช่วยแก้ปัญหาได้ ค่อยมีธรรมะชนิดนี้ ซึ่งไม่รู้จักเก่า ทีนี้ก็มาดูตัวธรรมะกัน ให้มันละเอียดลงไปอีกธรรมะที่ไม่รู้จักเก่า ก็ธรรมะนี่ธรรมะแบกของหนักก็เป็นทุกข์วางเสียก็ไม่ทุกข์ แต่จะมองในแง่ว่ามีตัวกูหรือไม่มีตัวกูก็ได้ พอมีตัวกูมันก็เป็นทุกข์ไม่มีตัวกูมันก็ไม่เป็นทุกข์ จิตเดิมแท้ๆจิตเดิมแท้ๆที่มีโดยธรรมชาติเดิมแท้ๆน่ะมันไม่มีตัวกู จิตประภัสสรไม่มีกิเลสมันไม่มีกิเลสก็ไม่มีอะไรสำคัญว่าเป็นตัวกูมันเป็นจิตไม่มี ตัวกูมันก็ไม่มีทุกข์ นั่นรู้ไว้เสียทีหนึ่งก่อน นี่พอคลอดมาจากท้องแม่สัมผัสนั่นสัมผัสนี่สัมผัสโน่นเรื่อยๆมาค่อยๆเกิดตัวกูทีละนิดทีละนิดทีละนิด จนเป็นตัวกูเต็มที่ รู้ว่ามาจากไหน ตัวกูมาจากไหน ตัวกูมาจากความที่ไม่รู้อะไรพอเกิดมาจากท้องแม่ สัมผัสทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายทางใจขึ้นมา พออร่อยก็กูอร่อยพอไม่อร่อยก็กูไม่อร่อยน่ารักกูก็รักน่าโกรธกูก็โกรธตัวกูตัวกูมันเกิดมาทีหลังไอ้ความรู้สึกอันนั้นมันเกิดก่อนนั่น ตัวกูมาจากไหนมาจากอวิชชาความโง่ มันถ้ายักษ์มันถามว่าคุณมาจากไหน มึงมาจากไหน ก็บอกมาจากความโง่ แล้วมึงจะไปไหนกูจะไปสู่ความไม่โง่ความฉลาด จะกำจัดความทุกข์จะได้ ยักษ์แพ้ยักษ์ก็ตายยักษ์ก็ปักคอตัวเองตายเราก็รอด ถ้ามันไม่มีตัวกูมันก็ไม่มีความทุกข์ตัวกูเกิดขึ้นเท่าไรมันก็มีความทุกข์เท่านั้น ตัวกูเกิดเมื่อใดมันก็มีความทุกข์เมื่อนั้น เวลาที่ไม่เกิดตัวกูมันไม่เป็นทุกข์ เวลาไหนเกิดตัวกูเวลานั้นเป็นทุกข์วินาทีไหนเกิดตัวกูวินาทีนั้นเป็นทุกข์ วินาทีไหนไม่มีตัวกูวินาทีนั้นไม่เป็นทุกข์มันดูให้ดี เมื่อไรเกิดตัวกูเมื่อไรเป็นตัวกูเมื่อไรเกิดขึ้นมาอย่างไร มันสังเกตได้ง่ายๆเพราะมันเป็นสิ่งเดียวกันพอมีตัวกู มันก็เกิดความโลภความโกรธความหลง พอเป็นที่พอใจกับตัวกูมันเกิดความโลภไม่เป็นที่พอใจกับตัวกูเกิดความโกรธ ถ้าไม่รู้ว่าจะเป็นที่พอใจหรือไม่พอใจมันก็ โง่มันก็หลงกัน มันก็ไม่รู้มันก็สงสัย ก็มีโลภโกรธหลงโลภโกรธหลงแล้วแต่ตัวกูมันจะ พบกับอะไร พบกับของที่มันพอใจก็โลภ พบกับของที่มันไม่พอใจมันก็โกรธ พบกับของที่มันไม่รู้ว่าเป็นอะไรมันก็สงสัยมันก็หลงมันก็วนเวียนอยู่ที่นั่น นี่โมหะความหลง เมื่อใดมีความรู้สึกสามประการนี้ดูดีมันมีตัวกูมันมีตัวกู ก่อนมันไม่มีอยู่เพราะอันมีปรุงแต่งขึ้นมาเป็นอย่างนี้ตัวกูมันก็ออกมา สำหรับโลภสำหรับโกรธสำหรับหลงชีวิตแท้ๆชีวิตบริสุทธิ์แท้ๆดั้งเดิมแท้ๆไม่มีตัวกู ฉะนั้นเราไม่ได้มีเรื่องที่ว่า จะดับความทุกข์ละว่าที่จริง มีเรื่องแต่เพียงว่าจะป้องกันไม่ให้ความทุกข์เกิดขึ้นมา พูดว่าดับทุกข์ดับทุกข์นี่ค่อนข้างจะผิดความจริง ความทุกข์มัน ดับไม่ได้ละ มีปัจจัยมันก็เกิดออกมาแหละ ที่ป้องกันอย่าให้มันเกิดได้ ป้องกันที่เหตุที่ปัจจัยของมัน อย่าให้มันเกิดออกมามันก็ได้ คำว่าดับทุกข์นั่นคือป้องกันไม่ให้ความทุกข์เกิด แต่เราใช้คำว่าดับทุกข์ บาลีก็ ใช้คำว่าที่สิ้นสุดแห่งความทุกข์นี่ยังน่าฟังกว่า คือมันเกิดไม่ได้อีกต่อไปเรียกว่าที่สุดแห่งความทุกข์